ครับก็สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาว YouTube นะครับผม แม่ก็มาพบกับผมนะครับจนเจ็ดเกยนะครับช่อง YouTube นะครับคิงผักกางมุ้งนะครับ คลิปนี้ก็มารับชมลุงนึกนะครับ เริ่มแล้วครับ ล้มไม้นะครับล้มไม้ยางพาราช่วงหน้าฝนนะครับ กับแทรกเตอร์D50A นะครับ control โดยลุงนึก แทรกเตอร์D50A นะครับ ต่อเดิมกระเด้งนะครับ ช่วงล่างนี่ล้อเรือลูกนะครับข้างบน2ลูก ใบแตก30 เซนเสริมเล็บนะครับ สปอกเก็ตใหญ่ล้อนำใหญ่4 สูบนะครับ เป็นเครื่องยนต์4 สูบ แปลงนี้นี่เรามาตายแล้วนะครับวันเปิดแปลงนะครับ คลิปนี้ก็มารับชมนะครับ แม่ไม้นี่ใหญ่นะแปลงนี้ถือว่าใหญ่นะครับ รากก็โอ้ ระวังนะครับระวังนะครับลุงนึกระวังจม อันตรายอันตราย ดินนี่น่ากลัวนะครับ ละหมาดนี่คือจบเลยนะครับ ดูนะครับ ต้องหามุมไม่ดีนะครับไม่อย่างนั้นจมแน่นะครับจมแบบนี้นี่ลำบากนะครับ ช่วยตัวเองไม่ได้นะครับรถแทรกเตอร์นะครับไม่เหมือนแมคโครนะครับ เนี่ยครับต้องหาร่องเดินนะครับ เดินซ้ำไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวจมนะครับ แบบนี้นี่ลุ้นระทึกไปด้วยนะครับ แกต้องจัดไอ้ดีนะครับ ไม่นั้นรถไถลำบากนะครับการจัดไม้ยางลากนะครับเพราะว่าต้องใช้รถไถลากนะครับแปลงนี้ ต้องพาไปพ้นในพื้นที่ที่ว่าดินน่วมนะพื้นที่อันตรายนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วก็รถไถนี่ลำบากนะครับ ต้องระวังนะครับระวังหน้าระวังหลังให้ดีนะครับ ไอ้รถแทรกเตอร์D50Aนี่ถ้าจมแล้วมันขุดนะครับขุดตัวเองนะครับขุดตัวเองไอ้จมนะครับ คนขับนี่ต้องระวังนะครับนอกจากที่ว่าที่จมก็ เป็นดินทรายนะครับ ดินทรายที่ว่าน่วมนะครับ พาไปไกลนะครับเพราะว่าพาต้นอื่นไปจัดนะครับ แหมแกน่าจะเปลี่ยนมุมล้มแล้วนะครับ เนี่ยการทำไม้ทำมันไม้นะครับช่วงหน้าฝนนี่ ต้องทำใจนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้ง่ายนะครับ ไม่เหมือนหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งนี่รถ6 ล้อ 10 ล้อนี่เข้ามาในแปลงได้นะครับ แต่ช่วงหน้าฝนนี่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับไม่อย่างนั้นแล้วก็จมมิดล้อแน่นอนครับ ยิ่งการล้มไม้แบบนี้นี่ยิ่งไม่มีแมคโครอยู่ในแปลงนี่ถ้าจมนี่ลำบากนะครับต้องปาแมคโครเดินมาอีกนะครับ ประสบการณ์กลับตั้งแต่อายุ17 ปีนะครับลุงนึกนี่ ปัจจุบันนี้ก็60 กว่าแล้วนะครับอายุ ชอบนะครับแกรักนะครับ ปัจจุบันก็คันนี้แกซื้อเป็นของตัวเองเลยนะครับ ไม่แน่ครับ คิงผักกางมุ้งอาจจะออกสักคันด้วยนะครับในอนาคตนะครับไว้สร้างความมันให้กับ FC นะครับ เนี่ยมันเป็นสายห้วยนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ระมัดระวังนี่ จมแน่นอนครับ เพราะว่าตีนตะกาบนี่มันจะกุยนะครับ ถ้าในกรณีที่ว่าดินมัน ไม่แข็งนะครับ ถ้าดินแข็งไม่เป็นไรครับ ว่าต้นนี้ต้นใหญ่นะครับ เหนื่อยนะครับการขับรถแทรกเตอร์นี่ถือว่าเรานั่งอยู่บนเหล็กนะครับถ้าเบาะไม่นิ่มนี่เจ็บตัวแน่นอนนะครับ แกต้องล้มแล้วก็พาไปจัดตีต้นนะครับ เอาละครับแกจะไปล้มต้นไหนก่อนไม่รู้นะครับ แม่เข้าไม่ได้นะครับ เข้าระหว่างสามนะครับ ติดใบมีดนะครับติดใบมีด แกต้องหาที่ล้มที่ว่าไม่อันตรายก่อนนะครับ ไม้แบบนี้ต้องเจอกับบาวโยนะครับ บาวโยแทรกเตอร์ซิ่งนะครับ ครับก็โอเคครับก็ถ้าชอบตรงนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้นี่สวัสดีครับ